กดไลค์รัวๆนางเอกสาวนุ่งชุดวันพีชรัดรูปอวดหุ่นเซี๊ยะสยบปมตั้งท้อง หลังนางเอกสาวคิมเบอร์รี่แอนวอลเทมัสได้แจกโมเมนต์หวานจากทริปฮันนีมูนกับสามีหมากปริญสุภรัตน์ไปแล้วก่อนหน้านี้ ล่าสุดสาวคิมโพสต์ภาพนุ่งชุดสุดเผ็ดบนอินสตาแกรมส่วนตัวของเธออีกครั้งพร้อมเช็คอินบริเวณชายหาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสอย่างมอลบีชเรียกว่าออร่าเจ้าสาวทั้งความสวยความแซ่บพุ่งขึ้นอีกหลายเท่าตัวลบคำสบประมาทที่หลายคนจับจ้องสงสัยว่าเธอนั้นได้ตั้งครรภ์หรือไม่ไปเลยจ้า พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่า Golden Riviera หลังจากโพสต์ภาพแซ่บเซตนี้ลงโซเชียลไปแล้วด้านแฟนๆไม่รีรอเข้ามากดไลค์ชมรัวๆ